สรุปข่าวเด่นประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตามยุทธศาสตร์ชาติ นโยบายสำคัญของรัฐบาล และยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดกาญจนบุรี มีข่าวเด่นที่น่าสนใจดังนี้ จากมติคณะรัฐมนตรีที่ได้มีมติเห็นชอบให้ทุกวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันรัฐพิธี วันสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และไม่ถือเป็นวันหยุดราชการ จังหวัดกาญจนบุรี โดยผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ได้เป็นประธานในพิธีถวายราชสักการะ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช เนื่องในวันสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ณ ศาลา หกสิบ พรรษามหาราช อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ทั้งนี้เพื่อรำลึกถึงพระนารายณ์มหาราช ที่ทรงมีต่อพระสกนิกรปวงชนชาวไทย โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ พนักงาน ทหารตำรวจ นักเรียนนักศึกษา กลุ่มพลังมวลชน และประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรี เข้าร่วมประกอบพิธีเป็นจำนวนมาก ที่วัดชัยชุมพลชนะสงคราม อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในโครงการเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมายุ หกสิบเอ็ด พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีนายสุริยันกาญจนศิลป์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ทหารตำรวจ พ่อค้าประชาชน นักเรียนนักศึกษาและกลุ่มพลังมวลชน นำข้าวสารอาหารแห้ง มาร่วมในพิธีทำบุญตักบาตร พระสงฆ์จำนวน หกสิบสอง รูป และพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์ ถวายผ้าไตรพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ได้เป็นประธานในพิธีถวายพระพรชัยมงคล และลงนามถวายพระพรสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมายุ หกสิบเอ็ด พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดกาญจนบุรีเข้าร่วมพิธีณศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี ที่วัดชัยชุมพลชนะสงคราม อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เนื่องในวันอาสาฬหบูชา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีข้าราชการ ภาคเอกชน และประชาชนในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมาก ในตอนเช้าได้มีพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ที่เทศบาลตำบลรางหวาย อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพระดาบสสัญจรครั้งที่ แปดสิบเก้า โดยมีนายสุริยันกาญจนศิลป์รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ให้การต้อนรับเนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบหก พรรษา มูลนิธิพระดาบสจึงได้จัดทำโครงการพระดาบสสัญจร เพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสทางการศึกษา เพิ่มพูนความรู้ และพัฒนาทักษะในการประกอบสัมมาชีพ ที่จะเป็นประโยชน์แก่ประชาชนในพื้นที่ต่างๆ ของประเทศไทยได้อย่างทั่วถึง ที่โรงแรมรอยัลริเวอร์แควร์รีสอร์ทแอนด์สปาอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรองปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานพิธีเปิดโครงการสัมมนาการพัฒนาความร่วมมือของเศรษฐกิจในอนุภาคลุ่มน้ำโขงหกประเทศตามแนวพื้นที่เศรษฐกิจตอนใต้ Southern Economic Corridor หรือ เอส อี ซี โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีและหัวหน้าส่วนราชการให้การต้อนรับทั้งนี้เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจแก่ผู้แทนภาครัฐภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคประชาสังคมตลอดจนผู้แทนจากกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่างหนึ่งผู้แทนกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกและกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนกลางในการเตรียมความพร้อมและสนับสนุนบทบาทความร่วมมือของทุกภาคส่วนเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาเศรษฐกิจในอนุภาคลุ่มน้ำโขงหกประเทศได้แก่จีนกัมพูชาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาประเทศไทยและเวียดนาม ที่บริเวณชายแดนไทยพม่าบ้านผู้น้ำร้อนจังหวัดกาญจนบุรีนายชัยวัฒน์ลิมวรรณทะผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานในพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่บ้านผู้น้ำร้อนซึ่งเป็นสถานที่ก่อสร้างถนนเชื่อมต่อไปยังจังหวัดทวายประเทศพม่าทั้งนี้เพื่อสนองต่อนโยบายรัฐบาลตามมติคณะรัฐมนตรีที่เห็นชอบให้มีการเปิดจุดผ่านแดนบ้านผู้น้ำร้อนอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีในการสร้างสัมพันธ์อันดีระหว่างราชอาณาจักรไทยกับสาธารณรัฐสหภาพเมียนมา โดยการเชื่อมโยงเส้นทางการคมนาคมขนส่งระหว่างทั้งสองประเทศอีกทั้งยังเป็นการสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจการค้าและการท่องเที่ยวของทั้งสองประเทศ ที่บ้านวังสารพีตำบลปากแพรกอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนายชัยวัฒน์ลิมวรรณทะผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานเปิดการรณรงค์ควบคุมป้องกันโรคไข้เลือดออกจังหวัดกาญจนบุรีโดยมีนายปราโมทอุ่นจิตสกุลพร้อมด้วยนายแพทย์อภิชาติรอดสมนายแพทย์สมเจตเหล่าลือเกียรติผู้อำนวยการโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาอาสาสมัครสาธารณสุขข้าราชการเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพร้อมด้วยนักเรียนนักศึกษาและประชาชนจำนวนกว่าห้าร้อยคนเข้าร่วมกิจกรรมทั้งนี้สถานการณ์โรคไข้เลือดออกในประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบผู้ป่วยจำนวน ห้าหมื่นสี่พันสี่สิบสอง รายและมีผู้ป่วยเสียชีวิตจำนวน หกสิบสอง รายสำหรับจังหวัดกาญจนบุรีพบผู้ป่วยจำนวน สองร้อยห้าสิบเจ็ด รายไม่มีผู้เสียชีวิตซึ่งถือว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคยังสามารถควบคุมได้ ที่ตึกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองปลืออำเภอหนองปลือจังหวัดกาญจนบุรีผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานนำหน่วยบริการเคลื่อนที่ออกให้บริการแก่ประชาชนในชนบทห่างไกลตามโครงการจังหวัดเคลื่อนที่และคลินิกมหาดไทยครั้งที่สิบประจำปีงบประมาณ สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีนายวุฒิกรสุขีนัย ในอำเภอหนองปลือ กล่าวต้อนรับ และนายสุรศรีสงเจริญ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองปลือ กล่าวรายงานถึงสภาพปัญหา และความต้องการของประชาชน นอกจากจะรับฟังถึงปัญหาของประชาชนในพื้นที่แล้ว การจัดกิจกรรมดังกล่าว ยังได้มีการให้บริการตัดผม การให้คำปรึกษาด้านกฎหมาย การให้บริการเสียภาษีรถยนต์ การต่อทะเบียนรถยนต์ รถจักรยานยนต์ การสาธิตงานอาชีพต่างๆ การแจ้งตำแหน่งงานว่าง การมอบแว่นสายตาแก่ผู้สูงอายุของสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัด ตลอดจนการให้บริการตรวจสุขภาพฟรี ที่ห้องประชุมชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี นายชัยวัฒน์ ลิมวรรณทัพ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานการประชุมเตรียมการฝึกสาธิตการจำลองสถานการณ์ กรณีเกิดภัยในรูปแบบต่างๆ และแนวทางในการแก้ไขปัญหา ในการถวายความปลอดภัย กรมราชองครักษ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ให้กับส่วนราชการที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการถวายความปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีพลตรีณัฐ อินทรเจริญ ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกกาญจนบุรี พันเอกภพอนันต์เหลืองพานุวัฒน์ รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยทหาร สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี มูลนิธิพิทักษ์การ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุม โดยการสาธิตดังกล่าว กรมราชองครักษ์จะเป็นผู้ดำเนินการฝึกและสาธิตให้กับส่วนราชการที่มีหน้าที่การรับผิดชอบในการถวายความปลอดภัยในพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทั้งนี้จังหวัดทหารบกกาญจนบุรีได้เป็นเจ้าภาพหลักในการดำเนินการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง จากที่รัฐบาลได้กำหนดให้ปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติและได้กำหนดแผนยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดให้ทุกหน่วยงานถือปฏิบัติตามแนวทางปฏิบัติราชการเพื่อยุติสถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติดที่เป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงและความสงบสุขของประชาชนและสังคมผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดจังหวัดกาญจนบุรีจึงได้กำหนดนโยบายให้ตรวจปัสสาวะข้าราชการลูกจ้างพนักงานทุกคนโดยเริ่มจากการตรวจผู้ว่าราชการจังหวัดรองผู้ว่าราชการจังหวัดข้าราชการสถานีตำรวจพนักงานลูกจ้างภายในศาลากลางและทุกส่วนราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อเร่งรัดดำเนินการค้นหาผู้เสพผู้ติดยาเสพติดเข้าสู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟูในระบบสมัครใจ ที่หมู่บ้านวัฒนธรรมหนองขาวอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนายชัยวัฒน์ ลิมวรรณทัพผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานเปิดงานตามโครงการจัดเส้นทางท่องเที่ยวทวาราวดีจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีนครปฐมในการส่งเสริมกิจกรรมเส้นทางท่องเที่ยวสายวัฒนธรรมท้องถิ่นและวิถีชุมชนภาคกลางโดยมีนายนเรศจุลบุตร ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรีได้กล่าวถึงการจัดกิจกรรมและเส้นทางการเชื่อมโยงกิจกรรมการท่องเที่ยวสายวัฒนธรรมท้องถิ่นและวิถีชุมชนภาคกลางทั้งสี่จังหวัดให้เป็นที่รู้จักและสนใจของนักท่องเที่ยวในพื้นที่ดังกล่าวเพิ่มมากขึ้น ที่ห้องประชุมแควน้อยชั้นสี่ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีนายสมเจตจงสุภวิสารกิจ พัฒนาการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานคณะกรรมการพิจารณาการประกวดผลิตภัณฑ์โอท็อปดีเด่นจังหวัดกาญจนบุรีโดยมีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและผู้มีความรู้ในด้านต่างๆร่วมเป็นคณะกรรมการพิจารณาตัดสินการประกวดผลิตภัณฑ์โอท็อปดีเด่นโดยประกวดผลิตภัณฑ์ห้าประเภทเพื่อจำหน่ายในงานโอท็อปและที่ทำการไปรษณีย์การประกวดในครั้งนี้เป็นการคัดสรรผลิตภัณฑ์ดีเด่น ห้าประเภทจากจำนวน ยี่สิบสี่ ผลิตภัณฑ์ ของจังหวัดเพื่อเข้าร่วมประกวดในงานศิลปาชีพประทีปไทยโอท็อปก้าวไกลด้วยพระบารมีจากผลการประกวดผลิตภัณฑ์โอท็อปดีเด่นมีสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่ได้รับชนะเลิศจากห้าประเภทได้แก่กล้วยทอดบานาน่ากาญจนาใบหม่อนออร์แกนิกเสื้อปกโปโลคู่ขวัญสมชัยดนตรีไทยกิฟเซตบ้านสวรสบายสมพร ที่บริเวณสำนักสงฆ์เจโตวิมุตติ หมู่ที่หก ตำบลหนองบัวอำเภอเมืองกาญจนบุรีผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการประชาอาสาปลูกป่าแปดร้อยล้านกล้าแปดสิบพรรษามหาราชินีโดยมีพันเอกภพอนันต์เหลืองพานุวัฒน์รองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในนายบุญยพัฒน์จันอุไรปลัดจังหวัดกาญจนบุรีนายศรัทธาคชพลายุกนายอำเภอเมืองกาญจนบุรีและข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่ภาคประชาชนกลุ่มพลังมวลชนนักเรียนนิสิตนักศึกษา ในพื้นที่ตำบลหนองบัวและผู้เข้ารับการฝึกอบรมตามโครงการคนไทยหัวใจสีขาวร่วมต้านยาเสพติดจำนวน สิบเอ็ด ตำบล หกสิบแปด หมู่บ้านรวมจำนวน ต้นกล้า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ต้นกล้า ที่ห้องประชุมเอราวัณชั้นสี่ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีนายชัยวัฒน์ลิมวรรณทัพผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานการประชุมมอบนโยบายในการแก้ไขปัญหาร้านเกมในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีโดยมีนางคณิษฐาคำจันแก้ววัฒนธรรมจังหวัดกาญจนบุรีได้ชี้แจงถึงกรณีที่มีเด็กอายุ สิบห้า ปีเล่นเกมจนเสียชีวิตที่อำเภอท่าม่วงเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมาจังหวัดกาญจนบุรีจึงได้มีการประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้ง สิบสาม อำเภอเพื่อหาแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหาเด็กติดเกมจึงได้กำชับให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้มงวดกวดขันและดำเนินการตามมาตรการเร่งด่วนโดยมอบหมายให้ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมบูรณาการกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องอาทิสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัด กองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัด ตลอดจนในอำเภอ และผู้นำท้องถิ่น ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี โดยดำเนินการออกตรวจสถานประกอบการร้านเกม ตามที่ได้รับมอบหมาย ทั้งนี้เพื่อร่วมกันแก้ไขและหาแนวทางในการป้องกัน ไม่ให้เกิดการสูญเสียต่อชีวิต และส่งผลกระทบต่อเด็กและเยาวชน ที่อาคารบริการวิชาการหรือตึกดินสอ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ดอกเตอร์ณรงค์เดช รัตนานนท์เสถียร รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี กล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนกว่า หนึ่งพัน คน ในการจัดกิจกรรมเสวนา หาทางออกประเทศไทยตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล เพื่อร่วมรับฟังข้อคิดเห็น และข้อเสนอแนะร่วมกันในการหาทางออกให้กับประเทศลดความขัดแย้งตามนโยบายรัฐบาลเร่งด่วนที่มุ่งสร้างความปรองดอง สมานฉันท์ของคนในชาติ และฟื้นฟูประชาธิปไตย และการมีส่วนร่วมของประชาชนในการผลักดันการปฏิรูปการเมือง โดยนำหลักนิติธรรม และองค์กรที่ใช้อำนาจรัฐที่มีความรับผิดชอบต่อประชาชน พร้อมกับการตรวจสอบ ซึ่งในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้จังหวัดกาญจนบุรีเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่ได้มีการจัดกิจกรรมทั่วประเทศกว่า หนึ่งร้อยแปด เวที ปิดท้ายนับเป็นข่าวเศร้าของชาวจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งได้รับทราบถึงสถานการณ์น้ำท่วม หลังน้ำป่าไหลหลากพัดพาเศษไม้ติดค้างบริเวณเสาไม้ สะพานมอญเป็นจำนวนมาก จนทำให้สะพานขาดเป็นระยะทางกว่า สามสิบ เมตร ล่าสุดเจ้าหน้าที่ใช้เรือลากเศษไม้ที่ติดสะพานทิ้ง เนื่องจากเกรงว่าสะพานอาจเสียหายเพิ่มขึ้น พร้อมใช้เชือกยึดสะพานที่เหลือไว้อยู่ โดยกระแสน้ำยังคงพัดแรงจนสะพานโยกไปมา และมีสะพานทยอยพังอย่างต่อเนื่อง ก่อนเจ้าหน้าที่จะนำเชือกมากั้นไม่ให้ประชาชนเดินไปบนสะพาน เพราะมีนักท่องเที่ยวพยายามถ่ายรูปสะพานขาดให้เป็นที่ระลึก นายชนาทิพย์รุจนเสรีในอำเภอสังขละบุรีพร้อมเจ้าหน้าที่ได้เดินทางมาสำรวจความเสียหาย โดยนายชนาทิพย์กล่าวว่าสั่งการให้เจ้าหน้าที่เร่งสำรวจความเสียหายเบื้องต้น พบมีแพของชาวบ้านสามหลัง ที่ผูกไว้ใกล้จุดเกิดเหตุจมลง แต่โชคดีไม่มีผู้บาดเจ็บ ส่วนสาเหตุที่สะพานไม้ขาดเป็นเพราะฝนตกอย่างต่อเนื่องทำให้กระแสน้ำพัดเอาสวะจากที่อื่นมาติดกับเสาไม้ ค้ำสะพานจนปิดกั้นทางน้ำ ส่วนกระแสน้ำยังคงไหลเชี่ยว จนสะพานขาดพังลง ซึ่งหลังจากนี้จะเร่งซ่อมแซมสะพานโดยเร่งด่วน และเตรียมประกาศให้เป็นเขตภัยพิบัติ โดยขอให้ประชาชนระวังน้ำป่าไหลหลาก หรือดินโคลนถล่มอีกครั้ง ทางด้านนายชัยวัฒน์ ลิมวรรณทัพผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้เดินทางไปที่ว่าการอำเภอสังขละบุรี เพื่อประชุมหาแนวทาง ช่วยเหลือประชาชนที่ติดค้างอยู่ภายในหมู่บ้านชุแล กว่า สี่สิบ ครัวเรือน บ้านปะไรโหนก หนึ่งร้อยห้าสิบ ครัวเรือน และบ้านเวียงกะดี้ หกสิบ ครัวเรือน ซึ่งหมู่บ้านดังกล่าวถูกน้ำพัดถนนตัดขาด สะพานหักและน้ำท่วม โดยได้อพยพประชาชนมาที่วัดห้วยกบ พร้อมติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้า และสั่งจัดข้าวสารอาหารแห้งช่วยเหลือต่อไป จบสรุปข่าวเด่นประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ไว้แต่เพียงเท่านี้ ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรี รายงาน